สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอพัดลม Smart Fan นะครับ ในตัวพัดลม Smart Fan จะมีการเลือกโหมดได้ สอง โหมด คือโหมด Blynk Application และโหมด Manual ปกติ และศูนย์เนี่ยครับ จะเป็นการปิดตัวพัดลม มาเริ่มกันที่โหมด Manual โหมดสอง โหมด Manual โหมดสอง ก็จะเป็นพัดลมปกติธรรมดาทั่วไปครับ เลือกได้ เลือกเบอร์ได้ สายได้เหมือนเดิม ในตัวพัดลมนะครับ จะมี เซ็นเซอร์ ดี เอช ที สองสอง วัดอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสในอากาศ แล้วก็จะมีตัวโอโซนที่ผลิตโอโซนเพื่อจะมาฆ่าเชื้อในอากาศ ต่อมา Blynk Application ที่ใช้คู่กับโหมดที่หนึ่ง ในตัว Blynk นะครับ จะมีเกจวัด สองตัว เกจแรก เกจทางซ้ายมือคือ Temp คืออุณหภูมิ ตัวที่สอง คือความชื้น และต่อมาจะมีสวิตช์เปิดปิด on off อยู่สองตัว ตัวแรกครับเป็นเปิดปิดพัดลม ตัวที่สองเปิดปิดตัวเซนเซอร์ เอ่อขออภัยครับ ปิดเปิด เปิดปิดโอโซน ต่อมาจะเป็นแถบสไลด์ Temp Set ก็คือจะเอาไว้ตั้งค่าอุณหภูมิที่จะให้พัดลมทำงาน โดยการทำงานของมันนะครับ เวลาเราตั้งไว้ อย่างสมมุติเราตั้งไว้ สามสิบเอ็ด องศา เมื่ออุณหภูมิรอบเครื่องถึง สามสิบเอ็ด องศา หรือเกิน สามสิบเอ็ด องศา พัดลมก็จะทำงาน และเมื่ออุณหภูมิลดลงมาเรื่อยๆ ลดจนน้อยกว่าที่ตั้งไว้ หนึ่ง องศา พัดลมก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติ ต่อมาเป็นกราฟแสดงและเก็บค่า ที่ได้ส่งเข้ามาในยังยัง Blynk ก็คืออุณหภูมิและความชื้น สามารถดูได้แบบ แบบเรียลไทม์ ดูย้อนหลัง ดูเก็บค่าข้อมูลได้ เรามาเริ่มใช้งานนะครับ ขั้นแรกเปิดไปที่โหมดหนึ่ง รอสักครู่ครับให้ตัว Blynk Application เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็เชื่อมต่อแล้วครับตอนนี้ ขั้นที่สอง เปิดพัดลมเบอร์ที่ต้องการไว้ และต่อมาเราสามารถเปิดปิดพัดลมได้เลยครับ นี่เปิด เปิดพัดลม เปิดโอโซน เราเลือกปิดได้ นี่ปิดโอโซน ปิดพัดลม ครับ ขอบคุณครับ